วิธีการชำข้อตาไผ่ปักกิ่ง หลังจากที่แช่น้ำยาเร่งรากไว้1คืน และนำมาเพาะชำต่อด้วยแกบดำ นำไปควบแน่นเร่งรากอีก15วัน มาแล้วครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็จะพาพี่น้องหัวใจเกษตรเรามาเพาะชำข้อตาไผ่ปักกิ่งสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วแรกเราจะตัดโน้มกิ่งไผ่ลงมาเพื่อที่จะให้เราสามารถทำการขยายพันธุ์ไผ่ปักกิ่งได้ง่าย ไม่ต้องปีนบันไดให้ยุ่งยาก โดยการตัดลำไผ่ปักกิ่งที่อายุ 7-8 เดือนสำหรับชุดแรกเราก็จะได้ประมาณ 5 ข้อตาหลังจากแช่น้ำยาเร่งรากด้วยกะปิเรียบร้อยแล้วผ่านไป1คืนเราก็จะตัดข้อตาไผ่ปักกิ่งหรือกิ่งแขนงมาชำต่อด้วยแกบดำภาชนะเราใช้วันนี้จะเป็นเข่งนะครับ เพื่อที่จะยกเคลื่อนย้ายแบบสะดวกสบาย เป็นการขยายพันธุ์ไผ่อีกวิธีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ถามมาว่าไผ่ซางหม่นหรือว่าไผ่ชนิดอื่นสามารถทำแบบนี้ได้หรือเปล่า เกษตรวันหยุดภานุลองทำมาทุกไผ่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ซางหม่นไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่บงหวาน ทุกไผ่ก็ทำแบบลักษณะเดียวกันได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องอาศัยเทคนิคและประสบการณ์ในการทำเกษตรวันหยุดภานุทำมาแล้วและง่ายได้ผลก็เลยมาแบ่งปันต่อเพื่อนๆหัวใจเกษตรเราก็ไปทำตามได้เลย น้ำยาเร่งรากที่ใช้ก็คือกะปินะครับ เราก็เอามาลดต้นไผ่ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ลดด้วยน้ำนะครับ ให้ชุ่มเพื่อที่จะให้แกบดำรัดข้อตาอ้อยให้แน่นก่อน ไม่ให้ขยับเขยื้อน รดน้ำให้เปียกชุ่มนะครับ แกบยุบลงแล้วก็เติมแกบเข้าไปให้เต็มเข่ง จะเห็นได้ว่าหน่อไผ่ของเราสดชื่นนะครับ กิ่งแขนงก็ยังสดชื่นอยู่ ต่อไปก็จะเร่งให้เขาออกรากเพื่อที่จะได้สร้างหน่อที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคในการขยายพันธุ์ไผ่แบบง่ายๆ สไตล์เกษตรวันหยุดภานุ หลังจากที่เรารดน้ำแล้วแกบก็จะยุบตัวลงนะครับ เราก็เติมแกบดำเข้าไปให้เต็มเข่งเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้แกบรัดกับรากไผ่ให้แข็งแรง เสร็จแล้วก็รดน้ำไปอีกนะครับ แกบยุบเราก็เติมน้ำเติมแกบเข้าไปอีกจนกว่าจะเต็มเข่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำเอาไปเข้าห้องควบแน่นนะครับ เป็นโดมคลุมด้วยผ้ายางนะครับ เป็นการทำแบบตู้อบข้างในจะร้อนมากนะครับ ห้ามไปอยู่นานเกิน1ชั่วโมง น้ำหนักเราจะลดห้องอบอย่างดีนะครับ เป็นห้องอบซาวน่านะครับ ห้ามอยู่เกิน1ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไม่มีอากาศหายใจ ห้องนี้ต้องรีบทำแล้วรีบออกไปนะครับ อุณหภูมิสูงมากอบอ้าวนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเร่งรากเป็นการควบแน่นเร่งให้รากไผ่เราออกนะครับ จะได้ผลรวดเร็วกว่าการตอนนะครับ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับ รอติดตามชมใน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ